น้องน่าเล่นน้ำตกครับ นี่คือน้ำตกโตนปิว น้ำตกโตนปิวใช่ไหมลูกนี่พามาเล่นน้ำตกดอนกับครอบครัวบ้านบางซานและบ้านบาโบเขานะครับ นี่เขาอยู่ข้างบนนู่นเขากินปลาอยู่ข้างบนนู่น แต่เราก็ให้น้องหน้ากับอาดินมาเล่นน้ำตกแล้ว นี่เห็นไหมกบภูเขาเอ้ยกบน้ำตก เด็กๆตาดีมากครับเห็นกบน้ำตกด้วยฮะ เออเล่นอย่างนั้นเออเล่นเลยเล่นเลย เย็นไหมเย็นไหมเย็นไหม เย็น โอ้ มันก้อนหินนะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะอากาศร้อนใช่ไหม เออ โอ้โอ้ใช่ใช่อากาศร้อนมากมาเล่นน้ำตกดีกว่าอย่าสาดน้ำใส่น้องเดี๋ยวน้ำเข้าตาเดี๋ยวเป็นตาแดงเป็นตาแดงไม่ดี น้ำตกที่นี่จะเห็นว่าไม่มีปลานะไม่มีปลาถ้าเป็นต้นงาช้างปลาเต็ม นั่นกางกกกางกก เล่นนะเล่นน้ำนะเล่นน้ำนะ มีกางกกเห็นไหมกางกก กางกกภูเขา ฮะ ใช่ไหมใช่ไหม โอ้นี่ เหมือนฝนจะตกเลย อากาศเย็นมากเลยนะ อากาศเย็นนะดูลมพัดลมพัดลมพัดนู่นลมพัดโอ้โหเลยลมพัดเย็นมากเย็นนะเย็นไหมเย็นไหม เย็นใช่ไหมโอ้อย่าไปเล่นตรงอื่นเล่นตรงนี้พอนะน้ำไม่ลึกแรงนะเออโอเค โอ้ ตรงนู้นเขาจองที่อยู่แล้วเราเล่นตรงนี้อะลูก นะ ไปทำไมอ่ะไปยากตาย นี่เหมือนฝนจะตกเลยนะ นะ <laughs> อะไรอ่ะ โอ้ข้างบนมีลิงไหมมีลิงไหมมีลิงไหมข้างบน ไม่มีอ่ะไม่มีลิงไง ฮะ <laughs> นั่นน่ะนั่นน่ะไม่ใช่นั่งขี้ในน้ำเลยไม่ได้นะ เออ น้ำเย็นเนอะเดี๋ยวไปอาบน้ำข้างบนนะ มีลูกชิ้นด้วยข้างบนไปกินลูกชิ้นนะ ย่างลูกชิ้นไว้แล้วก็มีแกงแปะด้วยเมื่อกี้แกงแปะ ย้ายน้ำเข้าปากไงย้ายน้ำเข้าปากไม่ดีไม่ดี เออ เออเอาดิ้นเอาดิ้น ดิ้นนอนดูต้นไม้แล้ว สบายจังเลยนะ เออบรรยากาศดีนะน่าหากาแฟมานั่งกินนะ นะ เออ <laughs> ร้อยจริงไอเด็กนี้ ไอ้เย่เอาโอเค